สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับกับเทพเมฆา วันนี้นะฮะผมจะมา test เหยื่อกบกระโดดเทพเมฆานะครับ เจ้าตัวนี้นะฮะ ขนาด5 เซนนะครับ สีมันจะเป็นลายไม้ล้วนนะฮะ ไม้ตัวนี้ผมทำมาจากไม้ทุเรียนนะฮะถ้าจำไม่ผิด นะครับ นี่ยังไม่ออกวางจำหน่ายนะเพียงแต่ทำโมเดลออกมาเพื่อจะให้เพื่อนๆนักตกปลาเนี่ย ติชมและ ชม action กันนะครับ เดี๋ยวลองชมเลยนะฮะ กับ action กบเมฆา นะครับ เตรียมตัวรับชมได้เลยครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะเพราะว่า เวลานี้เป็นเวลาเย็นมากแล้วนะฮะและอย่างหมายที่ผมมาตกนี่ หญ้าริมตลิ่งค่อนข้างรกนะฮะ อาจมองไม่เห็น เท่าไหร่นะฮะ แต่ผมจะพยายามแล้วกันโอเคครับ เนี่ยนะผมได้กอเหยี่ยมมาแล้วนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะให้ชมอีกครั้งนะครับ ตบน้ำดีนะฮะ อีกครั้งนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้ามีตัวนี้กัดแน่นอนฮะแต่หมายนี้ไม่มีตัวนะฮะผมมาตั้งแต่ 3:30 เลยนะฮะ ตอนนี้เวลาประมาณสัก 4 โมงเย็นแล้ว เอ๊ะ 4:30 แล้วถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะฮะ ยังไม่มีตัวกัดเลยนะครับแสดงว่าไม่มีตัว นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ